สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี เป็นองค์กรหลักที่มุ่งพัฒนางานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นพลังในการพัฒนาจังหวัด สู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้การดำเนินงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อสานต่อนโยบายของภาครัฐ โดยนายกิตดากร กิ้มสวัสดิ์ สหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี รับผิดชอบสถาบันเกษตรกรจำนวน 88 แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์จำนวน 37 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 51 แห่ง การจัดเกณฑ์มาตรฐานของสหกรณ์จำนวน 37 แห่ง นำมาจัดเกณฑ์มาตรฐาน 29 แห่ง ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้ว 12 แห่ง อยู่ระหว่างดำเนินการ 17 แห่ง การจัดเกณฑ์มาตรฐานของกลุ่มเกษตรกรจำนวน 51 แห่ง นำมาจัดเกณฑ์มาตรฐาน 46 แห่ง ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 19 แห่ง อยู่ระหว่างดำเนินการ 27 แห่ง ในส่วนของการจัดระดับความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร แบ่งเป็นประเภทดังนี้ ความเข้มแข็งของสหกรณ์จำนวน 37 แห่ง แบ่งเป็น ชั้น 1 10 แห่ง ชั้น 2 24 แห่ง ชั้น 3 2 แห่ง และความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรจำนวน 51 แห่ง แบ่งเป็น ชั้น 1 14 แห่ง ชั้น 2 37 แห่ง การรักษาสถานภาพสหกรณ์ที่ไม่มีข้อบกพร่อง สหกรณ์ภาคการเกษตร 19 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตร 10 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 87.88 และการรักษาสถานภาพกลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีข้อบกพร่อง 47 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 97.92 นอกจากนี้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ได้ดำเนินงานโครงการหลากหลายโครงการในการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ อาทิเช่น โครงการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็งตามศักยภาพ การใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์และสิ่งก่อสร้าง โครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร โครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ในระบบสหกรณ์ โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ โครงการการดำเนินธุรกิจและการให้บริการสมาชิกของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การมีส่วนร่วมการใช้บริการ และการดำเนินกิจกรรมของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โครงการส่งเสริมการพัฒนาดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ปริมาณธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพการเกษตรอย่างยั่งยืน เพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้สหกรณ์มีบทบาทหรือมีส่วนร่วมในการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ให้เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิตจากการเกษตร อีกทั้งยังส่งเสริมความร่วมมือและเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ขยายโอกาสทางการตลาดสินค้าสหกรณ์ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ รวมถึงยังร่วมกำหนดแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และกระบวนการให้บริการในแต่ละธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้ได้ผลกำไรยิ่งขึ้น และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ยังได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ตามโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ ให้แก่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เป็นเงิน 1,109,337 บาท 89 สตางค์ เพื่อชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 10 แห่ง สมาชิกจำนวน 1,701 คน เบิกจ่ายเงินชดเชยให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรแล้วจำนวน 10 แห่ง เป็นเงิน 1,108,385 บาท 18 สตางค์ สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีความประสงค์ไม่ขอรับเงินชดเชยจำนวน 4 ราย เป็นเงิน 952 บาท 71 สตางค์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ยังร่วมกับส่วนราชการภายในจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรี